ตอนที่คุณวาสนาถูกลักพาตัว เขาได้ยินนายยงเรียกชื่อของนาย ส่วนเท้าของนายก็มีรอยช้ำข้างเดียวกับนางสิงห์ ยังมีอะไรอีกหลายอย่าง ที่ตำรวจอย่างฉันควรจะรู้ รู้ว่านายเป็นใคร แต่เหตุผลเดียวที่ทำให้ฉันไม่รู้ ก็เพราะว่า เราสองคนใกล้ชิดกัน มันมากซะจน จนฉันไม่อยากจะยอมรับมัน ว่าคนที่ฉันรักมากที่สุด จะเป็นจอมโจรนอกกฎหมาย
เอ็ง ถอยไป ถ้าเกิดว่าผู้กองไม่อยากตาย
แกยิงพี่ลงเหรอ เก่ง
ฉันไม่ไว้ใจตำรวจหน้าไหนทั้งนั้น ถอยไป
แล้วแกล่ะเก่ง แกจำได้ไหม ที่แกให้พี่รับปาก ว่าถ้าเมื่อไหร่แกเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา พี่จะไม่โกรธ ไม่เกลียดแก พี่ชายคนนี้รักษาสัญญาเสมอ แกยังเป็นคนรักของพี่ ไม่ว่าแกจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่ว่าแกจะเป็นไอ้เก่งหรือนางสิงห์ชุดดำ ไม่มีอะไรในโลกนี้ จะเปลี่ยนแปลงหัวใจของพี่ได้ เพราะทุกคำพูดของพี่ มันคือความจริง แล้วแกล่ะ ยังรักพี่อยู่หรือเปล่า
ฉันขอโทษ
กระจายกันไปหามันให้ทั่วและจับมันมาให้ได้ ครับ มูจา อยู่กับผมที่นี่
เฮ้ยตำรวจมา ไอ้เก่งจะเอายังไงตกลงจะมอบตัวหรือจะหนี
ฉันจะมอบตัว
พี่จะดูแลเธอเอง
ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ ว่าเรื่องราวมันต้องจบแบบนี้ ฉันถึงได้บอกเลิกพี่
แต่ก็ยังดีนะ พี่ได้รู้สักที ว่าแกเป็นผู้หญิง
แต่มันก็สายเกินไปแล้วล่ะ
ไป
นั่น นั่นไอ้ธโมนี่ มันมาได้ยังไงวะ
สารวัตร นั่นมันนางสิงห์ชุดดำนี่ครับ
นางสิงห์ที่ไหน นั่นมันได้เก่งนี่
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพี่อธิบายกับสารวัตรเอง สารวัตร
สารวัตรครับ หรือว่าผมสงสัยว่า ผู้กองจะพาคนร้ายมามอบตัวหรือเปล่าครับ
ระวังคนร้ายมีอาวุธ หลบ
โอ้ย โอ้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ย
สารวัตรครับ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
มันเป็นกับดัก อย่าไปหลงกลมัน ยิงยิง
เสียงปืนดังมาจากทางวัดนี่หว่า สงสัยตำรวจต้องเจอคนร้ายแล้วไง
เอาไงดีวะไอ้เบิ้ม
ไปเว้ยแก้แค้นให้พ่อกำนัน
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยไอ้เก่งไหนวะจะมอบตัวไงวะ
ไอ้สารวัตรไอ้นายมันแหกตายผู้ตำรวจจงใจฆ่าเรา
สารวัตร ไอ้เก่งอยู่ไม่ได้แล้วนี่เหอะ
จะหนีไปไหนไอ้ยงขนาดในวัดในวามยังยิงกระหน่ำซะขนาดนี้
ผู้กองพาเก่งในพี่ก่อนเดี๋ยวผมสกัดเอง
ไม่ได้นะครูฉันเป็นตำรวจถ้าทำแบบนั้นเนี่ย
โอ้ยผู้กองเชื่อครูเพิ่มเถอะถ้าสารวัตรเห็นผู้กองเป็นพวกมันไม่ทำกับเราแบบนี้หรอก
นั่นสิ ไปเถอะเถอะผู้กองถ้าอยู่อย่างนี้ไอ้เก่งตายแน่เลย
ไปแล้วผู้กองไปเก่ง
อ้าวหยุดยิงหยุด ไม่ต้องยิงแล้ว
หยุดทำไมจ่าคนร้ายมันหลบอยู่ตรงนั้นไม่เห็นยังไง
ผมเห็นครับสารวัตรและผมก็เห็นอีกด้วยว่าเขาไม่ได้ยิงตอบโต้เลยสักนัดเดียวนะครับสารวัตร
นั่นสิครับสารวัตร นี่สารวัตรสั่งยิงทำไมผมจะคิดไม่ออกเลย
ผู้กองไปเลยเร็วสิไปเลย
ได้ ไปเก่งหลบดีกว่า ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะครับครับครับไป
สารวัตร คนร้ายที่ฆ่ากำนันสอนมันหลบอยู่นั้น
งั้นปล่อยเป็นหน้าที่ผมเองผมจะแก้แค้นให้พ่อกำนัน ไปเว้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยครูโดนยิงครูโดนยิงเร็ว
เข้ามาในโบสถ์แล้ว มันหนีไปแล้วตามมันไป
ไปเร็ว